คนที่เกิดในวันจันทร์ ใครเกิดวันจันทร์บ้าง ใครที่เกิดในวันจันทร์นะ ให้รู้ไว้เลย ว่าคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยมี ความน่ารักจุดแข็งของเกิดวันจันทร์คือ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คน เขาเมตตาเอ็นดูอ่ะ คนเมตตาเอ็นดูนี่มันก็ ถ้าเป็นเด็ก เขาเรียกนะ เป็นลูกรักเหรอ ถ้าเป็นสมัยที่เราเรียนเราเคยแบบ มีคะแนนจิตพิสัยไหม เวลาทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับว่า มีภาษีดีกว่าเขา ดังนั้นจุดแข็งของเกิดวันจันทร์เนี่ยคือเป็นคนที่ น่ารัก มีน้ำใจ ปรับตัวเข้าหาคนอื่นมากกว่าที่จะให้คนอื่นมาปรับตัวเข้าหาตัวเอง เพราะเราเคยคุยกับใครแล้ว เขา สนใจเป็นห่วง ในตัวเราไหม คนเกิดวันจันทร์จะเป็นอย่างนั้น แล้วคนเกิดวันจันทร์นะ เป็นคนที่ ทำอะไรก็ น่าทนุถนอมไปหมดอ่ะ ก็จะมีคนมา รักเมตตาเอ็นดูนะคนเกิดวันจันทร์จะเป็นส่วนมาก ทีนี้ ถ้าเราจะมองสิ่งที่คนเกิดวันจันทร์ มีศักยภาพซ่อนอยู่ ก็คือเรื่องของ การ มีน้ำอดน้ำทนอยู่ข้างในอ่ะ คล้ายกับว่าบางครั้งคนเกิดวันจันทร์เนี่ย ไม่รู้ว่า ศักยภาพของตัวเองนั้นเนี่ย มีเยอะมากเลยนะ ในบรรดา คนที่เกิดทั้ง7วันเนี่ย คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ซึ่งดูนุ่มนิ่มน่าทนุถนอม อ่อนหวานอ่อนโยน แบบนี้เนี่ย มีน้ำอดน้ำทนสูงมากนะ บางครั้งน่ะคล้ายกับว่า สามารถที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้เงียบๆคนเดียวไม่บอกใครด้วยนะ คนเกิดวันจันทร์หลายต่อหลายครั้งเนี่ย เจอพายุทางวิกฤตเศรษฐกิจเลยก็แล้วแต่เข้ามา แล้วก็ ไม่ร้องขอความช่วยเหลือจากใคร เพราะเกรงใจคนอื่นเพราะเราเคยเห็นคนที่แบบ ขี้เกรงใจมากไม่กล้ารบกวนคนอื่นเลย แต่ถ้าใครอยากได้อะไรบอกนะตัวเองนี่แบบ ไม่มีก็ไปหาให้เขา ตัวเองไม่ค่อย สุขสบายเลยแต่ว่า คำนึงถึงคนอื่นก่อนแหละคนเกิดวันจันทร์เขาน่ารักแบบนี้บางทีถ้าว่ากันตามตรงนะคนเกิดวันจันทร์นี่น่ารักจนน่าสงสารเลยนะ คือใจดีกับคนอื่นแต่ว่าต้องใจดีกับตัวเองด้วยอันนี้เป็น ความเป็นห่วงบวกกับคำแนะนำของอาจารย์กันแล้วกัน ถ้าอาจารย์เป็นคนเกิดวันจันทร์นะ อาจารย์ก็จะบอกว่า ให้เราเอาจุดแข็งของตัวเองอะ ที่เป็นคนมีน้ำอดน้ำทนสูง แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ ย่อท้อง่ายๆอ่ะ ถึงแม้ดูภายนอกนะคนเกิดวันจันทร์นะดูภายนอกเหมือนกับจะไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยแต่ ภายในคนเกิดวันจันทร์นั้นน่ะ เข้มแข็งประดุจ ภูผาหิน <laughs> จะเปรียบเทียบอย่างนี้ได้ป่ะ ดังนั้นถ้าเกิดอาจารย์เป็น คนเกิดวันจันทร์สิ่งที่ จะทำก็คือเป็นผู้ที่ คอยดูแลคนอื่นรวมถึง ธุรกิจรวมถึง ชีวิตความเป็นอยู่ เป็นคนที่ทำธุรกิจหรือ ทำอาชีพ เกี่ยวเนื่องกับการดูแลการบริการ คนเกิดวันจันทร์มีพรสวรรค์ในเรื่องของอาหารการกินด้วย ความเป็นระเบียบเรียบร้อยของ บ้านของ อาคารสถานที่ หรือแม้แต่คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ลึกๆแล้วอ่ะ เขาให้เกิดมาเพื่อเป็น พ่อพระแม่พระ <laughs> ดูแลคนอื่น การทำงานทางด้าน บุคลากรทางการแพทย์ก็ดี บุคลากรที่เกี่ยวเนื่องความสะอาดบุคลากรที่ เกี่ยวเนื่องกับ แม้แต่นะเป็นที่พึ่งทางใจให้คน เพราะเป็นคนใจดีเป็นทุนเดิมไงแล้วก็อดทน ต่อ ความ ยากลำบากในการที่จะต้องใจดีกับคนอื่นพวกเราเข้าใจไหมว่าบางทีอ่ะ คนจะใจดีกับคนอื่นอ่ะ มันยังต้องเจอความยากลำบากที่จะใจดีกับคนอื่นเลยคนอื่นเขาไม่ได้ เข้าใจในสิ่งที่คนเกิดวันจันทร์พยายาม จะพูดจะบอกจะทำให้ดีๆก็เลยต้องเหมือนกับ แล้วตัวเองก็อดไม่ได้ไงที่ต้องแบบต้องช่วยคนอื่นให้ได้ ก็ไม่ใช่ว่าอดทนในการที่จะช่วยคนอื่นเนี่ยนะไม่ใช่ว่าแค่มีใจจะช่วยแล้วก็จบแล้วก็พอเนี่ย คนเกิดวันจันทร์นี่ ชอบใครก็มักจะเก็บไว้ในใจถ้าเป็นส่วนมากเพราะว่า หลายต่อหลายครั้งรู้ว่า ตัวเองใจไม่แข็งพอที่พูดออกไปแล้ว ถ้าได้รับความ รู้สึกที่ไม่ดีหรือการตอบรับที่ไม่ได้เป็นไปดั่งคาดเงี้ย เดี๋ยวหัวใจมันจะทนไม่ได้คนเกิดวันจันทร์ดังนั้นจุดอ่อนของเกิดวันจันทร์ข้อหนึ่งก็คือ มันมีความอ่อนไหวในใจมากเกินไปมันจึงเป็นที่มาว่าถ้าเรามีเพื่อนพี่น้องคนรักที่เกิดวันจันทร์นะ แล้วเขาเปลี่ยนใจไปมาอย่างเงี้ย เราก็ต้องทำความเข้าใจและให้เวลาให้โอกาสให้ช่องว่างเขาที่เขาจะ คิดทบทวนไปมา บางทีตกลงกันเสร็จแล้วล่ะแต่คนเกิดวันจันทร์สักพักหนึ่ง ก็จะเดี๋ยวเปลี่ยนใจนะ ไม่เอาละแบบนั้น แล้วหลายต่อหลายครั้งทำให้คนเกิดวันจันทร์เนี่ย ต้องผิดคำพูดกับคนอื่นเพราะว่าตัวเอง มีเหตุหลายประการเลยแหละที่จะ ไม่เอาแบบที่ตกลงกันไปละดังนั้น จุด ที่เป็นจุดอ่อนคนเกิดวันจันทร์นอกจากความ วิตกกังวลหรือว่าความไม่แน่นอน ไปแล้วเนี่ยมันก็คือ การที่เราไม่สามารถที่จะ ทำเรื่องที่มันเหมือนกับ ใหญ่ๆได้ไม่เป็นไรถ้าเราจะทำธุรกิจการงานการเงินอะไรอาจารย์มีข้อแนะนำ2ข้อ ข้อแรกอ่ะอย่าไปคิดอันที่มันใหญ่แบบแล้วก็ทำทีเดียวว่าเราไม่ใช่คนที่ เหมือนกับพร้อมที่จะทนแรงกดดันมากๆทีเดียว ให้เราค่อยทำอะไรทีละนิดเป็นธุรกิจเล็กๆเป็น แม้แต่การขายสินค้านะโฉลกของเกิดวันจันทร์นั้นนอกจาก สินค้าหรือบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการบริการการดูแลอาหารการกินแล้วเนี่ย ของที่มีชิ้นเล็กๆของที่มีขนาดเล็กๆรวมถึงการขายของที่ ราคาไม่สูงแต่ว่าขายอาจจะแล้วแต่จำนวนมากๆกันแล้วแต่มันก็คูณเป็นเงินเยอะๆเหมือนกันมันถูกโฉลกขายของชิ้นเล็กขายของราคาไม่สูงแล้วก็จำนวนเยอะขายของที่เกี่ยวเนื่องกับการบริการหรืออยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับการบริการคนการดูแลคนที่อาจารย์ยกตัวอย่างเป็นแม้แต่ ทางการแพทย์หรือว่าจะเป็นคนที่ อยู่ในวงแวดวงของอาหารการกินเพราะว่าการลงรายละเอียดการใส่ใจเราดีแล้วก็เอาจุดแข็งตรงนี้ไปทำเพื่อกู้วิกฤตทางด้านการเงินส่วนใครที่มองว่า อยากจะเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงโดยเฉพาะเรื่องการเงินเต็มๆเลยอาจารย์ก็เปิดโอกาสนะว่าในฤกษ์งามยามดี ก็ให้ส่งชื่อสกุลมาทำยันมหาเศรษฐีแบบนี้โดยเอาชื่อสกุลของเรา อาจารย์จะมาเขียนปลุกเสก ใส่กรอบทองสวยงามแบบนี้ส่งไปให้เราบูชา แล้วอาจารย์ก็จะทำการเอาชื่อสกุลเรามา จุดเทียนสิริมงคล108ประการแบบนี้ ขานชื่อต่อหน้าองค์เทพว่าข้าแต่องค์เทพ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้บันดาลทรัพย์บันดาลโชคคนที่เกิดวันจันทร์คนนี้ เขาชื่อนี้สกุลนี้มีความตั้งใจที่จะตั้งเนื้อตั้งตัว สร้างตัวนะสร้างครอบครัว นะมีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมาขอท่านโปรดบันดาลนะโชคลาภให้เขา แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้รับยันมหาเศรษฐีไปส่วนที่อาจารย์จุดให้ เราก็จะได้พลังแล้วก็ได้โชคลาภแล้วก็อธิษฐานจิตได้ตลอดชีวิตด้วยยันมหาเศรษฐีที่เราส่งชื่อสกุลมาทำนั่นเอง ก็หวังว่าคนเกิดวันจันทร์จะเป็นผู้โชคดีคนนั้น